แล้วสองคนต้องมองตากันต้องรู้กันว่าใครจะทำอะไร ที่ครูทำให้ดูหมายความว่าหนึ่งจานขนมปัง เห็นไหมคะเราลอง standard คือตรงนี้กับตรงนี้สองข้างต้องทำไมคะ ตรงกัน แต่ก่อนเปิดร้านคือหนึ่งเก้าอี้ตัวนี้น่าจะชำรุด มันไม่โอเค เช็คเก้าอี้ก่อน clearing ก่อน clearing คือใช้ผ้าแดมเช็ดโต๊ะแล้วก็ปูผ้าถึงระดับตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกคนหนึ่งก็คือเดี๋ยววางข้างโน้น ส้อมด้านไหน
ส้ม
ส้อมอยู่ด้านไหน
ซ้ายค่ะ
อ่า ส้อมอยู่ด้าน
ซ้าย
ซ้าย เห็นไหมคะ ส้อมอยู่ด้านซ้าย แต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ อยู่ตรงด้านนี้ ซ้าย ห่างจากขอบ เราจะต้องเอาอะไรก่อน มีดอะไร
นิดเนย
อันนี้อยู่ในมีดอะไร
อันนี้
อ่า ลองทำสิ อ่า มีดเนยคมอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ ลำดับแรก เราดูจาน main course สิ เท่าไหน จาน main course อ้าว จานมา ครูให้เธอใช้วิธีการกะ อ่า ลองดูเอาจานล่างเลย อ่า มา อ่า เอาจานเดียว จานล่างเห็นไหมคะ มันเป็นแบบนี้นะหนึ่งนิ้ว มันอยู่ระดับนี้ เห็นไหมคะ หนูก็ใช้วิธีการกะเลย อันนี้โต๊ะเก้าอี้ต้องเปลี่ยนนะ ตรงนี้คือหนึ่งนิ้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูดู ใช้ตัวเนี้ย เป็นตัวกะ จากข้างในเข้าหาข้างนอก เห็นไหมคะ ข้างขวาเป็นลาย มีดลาย มีดลาย
นี่สเต็ก
อ่า มีสเต็ก เห็นไหมคะ มีสเต็ก หนูจับตรงนี้ เสร็จแล้วหนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่ง ต่อไปเป็นลาย มีดลาย
ไม่สลัด
อ่า มีสลัด นะ มีสลัด เห็นไหมคะ มีสลัด เห็นไหม เป็นไง หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมคะ ตรงนี้ หนึ่ง ตรงนู้นเป็นอะไร
ส้มสลัด
อ่า ส้อมสลัดอันไหน เห็นไหมคะ ส้อมสลัด ให้อยู่ระดับ สามนิ้ว หนึ่ง สอง สาม คือกะด้วยสายตาคือสามนิ้ว เห็นไหมคะ แล้วอยู่ตรงนี้อยู่หนึ่งนิ้ว และปลายตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน อ่ะทุกคนมาดู เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยมีอะไรต่อ เอาอะไรมา
แก้วแก้วเดียว
แก้ว หนูก็เอาถาดกลมมา อีกคนหนึ่งก็ใช้อะไร ยกถาดกลมมา แล้ว มีอะไรอีก
นะคะ ตั้งแบบ
อ่าข้อข้อต่อไปเป็นอะไร ถ้าเกิดสมมติตรงนี้มันติดตรงนี้ใช่ไหมคะ เราคิดว่า เราจะเปลี่ยนอันนี้ได้ไหม สมมติเห็นไหมเราจะตั้งตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ เพราะว่าเรามีอะไรอีก เมนูเมนูคอดเราเป็นอะไร
เป็นสเต็กค่ะ
เป็นอะไรอีก
เป็น ผลไม้
เออผลไม้ใช้อะไร
ใช้มีดเป็นแบบ
มีดกับอะไร
กับส้อม
มีดกับส้อม เห็นไหมมันมนหรือไม่มน
มนค่ะ
มน เห็นไหมมีด มีดอยู่ด้านบน ส้อม ส้อมอะไร
ส้อมผลไม้
อ่า ส้อมผลไม้ อ่า ลองดูซิเหมือนกันไหม อ่า อันนี้เรามาเอามาไม่เหมือนกัน อ่า ลองดู มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ ก็คือทางนี้ เห็นไหม ห่างจากตรงนี้ แล้วก็ต้องดูตรงนี้อีกว่ามันเป็น center ที่ตรงกันไหม เห็นไหมคะ สองข้าง คือข้างนี้กับข้างนี้มันต้อง balance กัน มีดกับอะไร ส้อม เห็นไหม มีดกับส้อมอยู่ด้านบน เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีดกับส้อมอยู่ด้านบน ตรงนี้ด้านบน ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย ทำไมส้อมมันต้องหันมาทางนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวุบมาทางนี้ มีดก็ทางวุบทางนี้ เห็นไหมคะ หนูต้องดูความจำเป็นว่าส้อมอยู่ทางด้านซ้าย มีดอยู่ทางด้านขวา แล้ววางอะไร วางอะไร อีกคนหนึ่งต้องวางอะไร
แก้วน้ำ
อ่า ใส่ถาดกลมมา อ่า เวลาถือ อ่า คนนี้ถือนี่ อ่า อ่าดู เวลาที่เธอทำ เห็นไหม เวลาเธอทำงานสองคน อีกคนหนึ่งวางตำแหน่งก่อน เห็นไหมคะ วางอย่างนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว แก้วน้ำวางตรงไหน
โอเค
บ้านเธอสิ อยู่เหนืออะไร ดูสิ
เหนือมีด
เหนืออะไร
เหนือมีด
เห็นไหม ของมีแต่บ้านโน้นไว้บ้านโน้น คิด คิดสิ คิดสิ มีให้ดูไหม
อืม
เออ เข้าใจไหม อืม อันนี้ ถ้าเกิดจริงๆแล้วคือไม่ได้ นะคะ แต่ด้วยอุปกรณ์จำกัด หนึ่ง จับโคน เมื่อกี้ทาริสาจับปากแก้ว อย่าให้เห็น โคน เหนือ หนึ่งอะไร หนึ่งนิ้ว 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 กะโดยสายตาไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด แต่เวลาแกนแข่งขันต้องใช้ไม้บรรทัดวัดหาความบกพร่อง ให้ทำไมคะ น้อยที่สุดใครผิดพลาดเยอะ แก้วไวน์จริงๆอันนี้มันไม่ใช่แก้วไวน์นะคะแต่เราสามารถบูรณาการได้ว่าอันนี้แก้วน้ำนะอันนี้เป็นแก้วไวน์นะฉันไม่มีอุปกรณ์แต่แก้วไวน์อันนู้นครูยังไม่ให้ใช้เพราะเรายังไม่มีความเชี่ยวชาญเดี๋ยวครูจะแตกหมด เข้าใจไหม อันนี้วางตรงนี้การวางแก้วไวน์มันสามารถวางเฉียงได้วางตรงได้ แล้วก็วางอย่างนี้ได้ แต่ ครูจะให้เราวางอย่างนี้เห็นไหมคะหนึ่งนิ้วเฉียงเพราะหนึ่งเรารินน้ำ สอง ตรงนี้มันจะไม่เกะกะข้ามและชน มันขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าหนึ่งเฉียงเส้นทะแยงโคนก้านเห็นไหมคะ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วอยู่ตรงเหนือของ main course นะ จำนะเทคนิคคืออะไรแก้วน้ำมันจะต้อง ไม่เก็บมันเป็นแก้วที่อยู่กับ main course เพราะเวลาเราทานทานสลัดก่อนใช่ไหมคะ ทานสลัดเก็บสลัด main course มันก็อยู่ตรง เพราะมันอยู่ในน้ำเราจะไม่เก็บเห็นไหมแก้วไวน์เราสามารถได้ได้สองเวอร์ชันสามเวอร์ชันแล้วแต่จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือตรงกันหรือเฉียงขึ้นเส้นทะแยงสี่สิบห้าองศา ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการรินน้ำเราถนัดทางด้านไหน แล้วก็ต้องความปลอดภัย เข้าใจไหมคะ สองข้างต้องทำไม
เท่ากัน
เท่ากันตรงกันอันนี้เข้าใจอย่าง เข้าใจ